ครับสวัสดีครับพบกับทอมเมืองกาญจน์นะครับอีกหนึ่งคลิปวิดีโอพระเครื่องนะครับผม ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับเนื่องจาก ติดธุระนะครับทั้งติดงานแล้วก็ติดช่วยเหลืองานสาธารณะอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับวันนี้ ผมนำเสนอเป็นคลิปค่อนข้างส่วนตัวนิดนึงนะครับอย่างที่ เห็นนะครับก็จะเป็น พระผงนะครับ องค์หลวงพ่อทวดนะครับ หลวงปู่ทวด พิมพ์เตารีดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นพระที่ ไม่ได้ ถูกสร้างจาก วัดดังๆหรือว่าเกจิดังๆนะครับผม ที่ผมทำคลิปนี้คือผมอยากจะทำให้เพื่อนๆได้ ศึกษานะครับแล้วก็ดูนะครับอันนี้หลวงปู่ทวดนี้ได้จาก งานทอดกฐินนะครับงานทอดกฐิน นะครับวัดนะครับแถวบ้านผมนะครับชื่อว่า วัดถ้ำน้ำทิพย์นะครับผมที่ ผมได้ไป ร่วมพิธีทอดกฐินมานั่นเองนะฮะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็จะมียันนะครับ รอยจานยันขึ้นไปนะครับ เป็นหลังเตารีดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิอยู่นะครับแล้วก็ ใต้ฐานก็จะมีกลีบบัวนะครับ ผมว่าเป็นพระที่ นะครับค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ผมก็ได้กลับมาหลังจากที่ได้ช่วยงานกฐินนะครับงานนั้นนะครับแล้วผมก็เอาขึ้นมาบูชานะครับ สวยนะครับเพราะว่า หลวงปู่ทวดเองก็ ลูกศิษย์ลูกหานะครับทั่วประเทศอยู่แล้วแล้วก็ พระหลวงปู่ทวดไม่ว่าจะ สร้างจากที่ไหนหรือว่าเกจิไหนสร้างนะครับที่ขึ้นเป็นรูปหลวงปู่ทวดแล้วนะครับศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับโดดเด่นมากๆนะครับที่เพื่อนๆนะครับ ก็คงจะทราบกันมานะคือโดดเด่นมากๆเรื่องพุทธคุณก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เป็นเลิศเลยนะครับเมตตามหานิยมสุดๆนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่า พุทธคุณสองด้านนี้เป็น ที่กล่าวขานนะครับสำหรับองค์หลวงปู่ทวดนะครับ โชคลาภเงินทองนะครับ อีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่ได้สมญานามว่าพระโพธิสัตว์นะครับ ดูครับถึงจะเป็นพระที่แจกในงานทอดกฐินแต่ผมบอกเลยว่าทั้งพิมพ์ ความชัดนะครับ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับวัดถ้ำน้ำทิพย์นะครับต้องเกริ่นคร่าวๆก่อนว่าแต่ก่อนก็จะเป็น เป็นถ้ำนะครับเป็นถ้ำที่มีพระธุดงค์นะครับ หนึ่งรูปนะครับไปทำการธุดงค์นะครับ แล้วก็ ก็จะมี พี่ป้าน้าอานะครับญาติญาติของผมเองของตัวทอมมังการเองนี่แหละขึ้นไปทำไร่ นะครับบริเวณ หน้าถ้ำแถวนั้นนะครับ ก็ เกิดการร่วมแรงร่วมใจนะครับ จัดทำเป็นสำนักสงฆ์ก่อนนะครับ เริ่มจากเล็กๆนะครับ ตัวพวกผมเองแล้วก็ทีมงานเพื่อนๆนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปช่วยกัน นะครับ จัด location ไปช่วยกัน สร้างนะครับ ไปช่วยกัน เขาเรียกอะไร ไปช่วยกันทำขึ้นมาครับ ไปช่วยกัน ทำให้เป็นรูปลักษณ์ของวัดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทพื้น เทพื้นปูนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เคลียร์พื้นที่ส่วนต่างๆของปากถ้ำแล้วก็ทำเป็นซุ้ม นะครับ เป็นซุ้ม ทางเดินเข้าไปนะครับ ในถ้ำนะครับผม นี่เป็นส่วนน้อยนะครับ แล้วก็ชาวไร่ นะครับ ชาวสวนด้านบนนะครับ ก็บริจาคกันนะครับ ช่วยกันทำ นะครับ ให้ สำนักสงฆ์เนี่ยนะครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ ทุกวันนี้ก็มีพระสงฆ์นะครับ ประจำอยู่ที่วัดถ้ำน้ำทิพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ โอเคครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้า ถ้าอยากนะครับ ถ้าอยากไปเที่ยวนะครับ วัดถ้ำน้ำทิพย์นะครับ หรือว่าอยากจะมาร่วมกฐินนะครับ ในปีถัดๆไปนะครับ ทักผมเข้ามาได้นะ ทักผมเข้ามาได้นะครับ อยากจะให้ผมพาไปหรือว่าอยากจะให้ ผมร่วมทำบุญบริจาคอะไรนะครับ ยินดีรับหมดนะครับ ทุกบาททุกสตางค์นะครับ เข้า วัดนะครับ เป็นที่แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวถ้าผมได้ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ มาลงในช่อง YouTube นี้นะครับ ว่าลักษณะของวัดนะครับ ถ้ำเป็นอย่างไร บรรยากาศโดยรอบเป็นยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าร่มรื่น น่าอยู่นะครับ น่าอยู่มากๆนะครับ เต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติจริงๆ ถ้ำก็เป็นถ้ำธรรมชาติครับ ไม่ได้ ใช้ปูนซีเมนต์ เสริมเติมแต่งตรงไหนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำวิดีโอขึ้นมาวิดีโอหนึ่งนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ถึงความสวยงาม แล้วก็ จะได้รู้ว่าวัดนี้มีตัวตนจริงๆนะครับ ก็ที่ผ่านมา อาทิตย์ที่แล้วก็ โอ้โห เป็นช่วงหน้าฝนครับ โอ้โห สาย ทำบุญกันก็โอ้โห รถติด รถติด ตรงทางนะครับ เนื่องจากเป็นขี้ตมขี้โคลน โอ้โห ติดหลายคันนะครับ ก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จากแก๊งโฟร์วิวนะครับ ก็มาช่วยกันดึงรถนะครับ ดึงขึ้น แล้วก็ทอยคนขึ้นไปร่วมบุญกฐิน ทางลำบากครับทางค่อนข้างลำบากแต่ก็ทุกคนก็มาด้วย จิตใจที่เป็นกุศลแล้วก็อยากจะมาร่วมทำบุญกันนะครับ ก็ ขอให้ผู้ที่มาทำบุญนะครับ กลับไปก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับได้รับ พระหลวงปู่ทวดนะครับแบบที่ผมถืออยู่ในมือที่ทำคลิปอยู่ก็ขอให้องค์หลวงปู่ทวดนะครับ คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีลาภนะครับทำอะไรก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม ก็หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ สวยนะครับสมบูรณ์นะครับตอนนี้ในมือผมผมมีอยู่สอง สององค์นะครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบนะครับชอบในพิมพ์ชอบในมวลสารหรือว่า ชอบในการจัดสร้างนะครับที่เป็น วัดนะครับวัดป่าจริงๆนะครับก็ ติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับถ้าชื่นชอบจริงๆนะครับเดี๋ยวผมแบ่งปันให้ นะครับผม โอเคครับนะครับเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ทอมเมืองกาญจน์จากไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว คลิปหน้า มาดูกันนะครับว่าผมจะทำคลิปอะไรนะครับแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ